สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับนี่ครับแจ่มแจ้งนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่นอัปเดตใหม่นั่นเอง คืออัปเดต Slasher นะฮะ ว้าว เจลสกี้ วาย ทู เค ซื้อมาแล้วครับ ผมก็แอบไปเล่นอัปเดตใหม่มา สองสามวันนะฮะก็ ทำไมมันแหลกจังวะ โอเคไม่แหลกแล้วไม่แหลกแล้ว อ่ะ โอเคใครเป็น มาถึงก็เจอ Slasher เลยวะ อืมเงียบคิด คิดบ็อกเจสัน ใช่ใช่ hitbox เจสันผมจำได้ผมเคยผมเคยโดนผมเคยโดน hitbox เจสัน โอ้ชิต เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิ ไม่มีใครเลย เป็นไงเจอดิเป็นไม่มีใครเก่งเท่ากูอีกแล้ว โอ้โห บอกเลยว่าดูคิโคตรเก่ง ผมก็มีไม่ใช่คนมีคนเดียว มาเลยล่อมาเลย ล่อมาเลยจัดการให้ ไม่โดน มันก็ไม่โดนผมก็ไม่โดน <laughs> โดนไปดิ อ่าช้าช้าช้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเจอ hitbox ไม่ใช่ดิเดี๋ยวมันจะเอ่อ โดนเกย์ไม่ไม่ใช่ อ่ากินไปเลยเพื่อนกูไม่ต้องการกูมีไก่อีกตั้งหนึ่งน่อง มาเลยมาเลยมาที่มาที่มาที่แน่จริงมาที่แน่จริงมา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  <laughs> ว้าระหว่างนี้ก็ ระหว่างรอ Slasher มาล่าผมนะ ก็จะมารีวิว skin วาย ทู เค หน่อยแล้วกันนะฮะ เป็น skin ที่ผมเพิ่งได้มา เมื่อเช้านี้นะฮะ ก็โอ้ เท่มากเลย I like French chicken มัน เต้นเหรอเพื่อนเต้นเหรอเต้นด้วยเต้นด้วย เฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มแล้ว ฆาตกรได้เริ่มขึ้นแล้ว ช่างแม่งดิ กูจะเต้น แน่จริงมาดิ ชนะ ชนะแบบงงๆ ฆาตกรแม่งโคตรโง่โอ้ยผมเก้าคะแนนแล้วห่างจากนี้แค่คะแนนเดียวเองอีนี่ได้เป็น slasher ต่อ โอ้นี่อันนี้อันนี้อันนี้ได้โอ้ จอห์นโด skin อะไรวะ อ่านไม่ออก ไอ้เชี่ยนี่ได้เป็นสิบหกคะแนนเต็ม ไม่ไม่หัก สิบหายละ อาวูราโดเชลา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  ลามิกมา มิกปลา อ๋อเออ สิบหกคะแนนเต็มไม่มีหักแน่นอน อันนี้ได้เป็นนะฮะ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวใครมันตายสองรอบติดมันน่ะ เห็นไหม นั่น ถูกไหม ผมบอกแล้ว skin อะไรวะน่ะ อ่า ทำไมอ่ะ โอ้มันมาแล้ว จะล่อมาตรงนี้ กิน โอเค อันตรายนะอันตราย เออ มาเท่าไหร่วะ เจ็บเจ็บจะตายจะตาย จะตายพิซซ่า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 ด่วนพิซซ่าด่วนพิซซ่าพิซซ่าด่วนตอนนี้ต้องการพิซซ่าเอ้า เออ เดี๋ยว กูเพิ่งนึกได้ว่าเจ กูเพิ่งนึกได้ว่าจอห์นโดมัน มี skill ดูดด้วย โอเคครับ ตามเมื่อกี้ลืมอัด โอ้ย กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ตามเมื่อกี้ผมลืมอัดนะขอโทษด้วย มาเฮเฮพ่อตอนนี้ แม่ เฮียเฮีย ชิมิเยชิมิเยชิมิเยชิมิยาแดรกซาลาลาลา แดรกซาลาลาลา ฮ่าหนึ่งคูณหนึ่งว้า โอ้โห วาย ทู เค เจอหนึ่งคูณหนึ่งก็มาดิ แน่จริงมึงก็มา อ้าวมาจริงว่ะเฮีย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ดีไปทำ อ่านี่ซ่อมไฟซ่อมไฟ หนีไปซ่อมไฟดีกว่า โอเค อย่าโดนกูนะ อืม อืมโอเค อืม อืม ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ โอเคเพื่อนเสร็จ สี่นาที มันทำไมกูปั่นไฟแล้วเวลามันเพิ่มขึ้นวะ พ่อมันไกลเลยทีนี้ โอเค นะจ๊ะ โอ้ย โอ้ยเกือบโดนไอ้เหี้ย มาแล้วกูว่าแล้วมันต้องมา สวนกระแส ทุบฟันนี่ไม่โดน กินแสบปะ เดี๋ยวใจเย็นนี่ ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน อือ ไม่โดน มันน่ารักอะ ไม่อยากให้เพื่อนตายเลย มองเห็นกูแน่นอน ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก โอเค มันจะมีทาง มาเรียบร้อย มันวิ่งมา มันเห็นผมแล้ว ผมก็เห็นมัน เออ โอ้ ตาย โอ้ โอ้ไม่ อ่ะ เมื่อกี้ผมยืน เอ เอฟ เค ดีนะผมยังไม่ตายอ่ะ แต่ผมอยากรู้มากเลยฆาตกรรอบนี้เป็นใครอ่ะ ยังไม่เห็นผม ผมยังไม่เห็น ฆาตกรเลยนะฮะ นี่ มาฟิโอโซ มาฟิโอโซ
It'll hurt you more than it'll hurt me. Go your party, I'll be back.
<laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ อืม รับชมคลิปของผมนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณครับ